โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เองเกือบซวยอ่ะพี่หนีก่อนเลยอ่ะ
หนูมาอยู่อ่ะ
เกือบซวย
เอาไม่ไปตรงนู้นเหรอ
นี่ไงนี้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ไงไอ้นั่นน่ะไอ้
ไอ้นั่นเลยเหรอ อันนี้สี่นาที ไอ้นี้ก่อนเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนู้นก่อน
อ่ะเถียง
โอ้ยมึงจะอ้อมไปไหนก่อน
เกลยังได้กดบ้างวะนี่เกล
ฮะ อะไรนะ
เองได้กดบ้างปะเนี่ย
กดแล้วหนูกดไม่ติดไง
ขนาดพี่กดพลาดนะเนี่ย ปั่นไกลด้วย
หนูกดไม่ติดนะพี่ทอยยังกดไม่ได้เลย
นิดนึง นิดนึงนิดนึงคิดอะไรเยอะ
กดไม่ทันครับ
เห็นไหม
ไม่ไหว
ใครเขาจะตึงเหมือนพี่โซล่ะ
อันนี้ อันนี้ยอมโซอะโซโหดเกิน เฮ้ยตกรถน่าจะอยู่ฝั่ง
<laughs> พี่กลัวโดดรถเหรอ
<laughs> ตกรถเรามันไม่มีประตู
<laughs>
มีตรงไหนอีกไหมครับ
หนูหนีตำรวจอยู่
เดี๋ยว
สวยโซ ตามอยู่นะ
สิบคันน่ะ
สิบคัน
ใช่
ไล่ได้แค่สาม โกหกพี่
ไม่ก็นับรถที่จอดอยู่ด้วยเมื่อกี้
เหมือนจะหลุดไม่หลุด มีแววหลุดนะสวย เหมือนจะหลุดนะเหมือนเขาเลยไปละ
หลุดละ
สวย
คิดอะไรเยอะชิ
คิดเยอะคิดเยอะ
วๆมีไหนเอ้ยบ้านหัวใจนี่นะลืม
บ้านหัวใจกี่นาที
สามสี่นาทีแต่ใกล้ละ
พี่ส่ง ที่พี่ส่งจีให้อีกสองนาทีนะ
โอเคค่ะ
ซ่อมรถด้วยนะ จริงๆเลย
พี่จะตายแล้วโซ
ผมก็ใกล้ตายเหมือนกันพี่
หนูก็ใกล้ตายด้วย
แต่ขอคนซ่อมรถคนหนึ่งนะ
กระพริบแล้วอ่ะ
ทำอะไรอ๋อโอ้ตายซะมั้งเอ้ย
เดี๋ยวซ่อมให้
หนูมีกล่องเหรอ
นี่
ไม่เป็นไรเหมือนจะมีใช่ไหมครับ
หนูเสียสละเพื่อพี่ๆได้อยู่ละ
โอ้
เร็วพี่ดอยไปกี้กล่องซ่อมให้เกลเร็วไป
แต่พี่ว่าเองได้เหรอไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูยอม
อยากเล
โอเคพี่ไปไป่ไปไป
เล่น
น
ไปพี่ไปไปไปผมได้อยู่แล้ว
โอ้ไกลชิบเป่งเลยสัตว์ละรถเอ้ยแม
คิดอะไรเยอ
่
โอ้ยเฮีย
ะ ก็รู้อยู่แล้ว
แม่งชอบเลยซอยเว้ยเวลาเลี้ยวไปอ่ะ
พี่ตรงนี้หนึ่งนาทีแล้ว
อย่าอย่าโลกพี่คือต้องนิ่งอ่ะ
โอ้กระกระเพกกันหมดละตรงนี้
พี่มันจบได้ยังอ่ะ
นาทีครับ
ฮะ
ห้าสิบวิ
หนูน่าจะไปไม่ทัน
มีพี่คนเดียวอ่ะ
ห้าสิบวิ ห้าสิบวิ ทันไหมสิบวิ
กี่วินะ ไม่
ไม่ทัน
ยี่สิบวิตรงนั้นน่ะไป
น่า ไม่น่าทัน
ผมไม่ทัน
ยี่สิบวิเหรอถ้ายี่สิบวิอะทันนะสิบวิไม่ทัน
ไม่ใช่สิบวิ
สิบวิไม่ทันหรอก
ประมาณประมาณยี่สิบ
ไม่ทันเหรอ
อ๋ออ่า ไปก่อนถ้าไปคงเหลือประมาณห้าวิอะถ้าถ้าเกิดทันอะ ไม่น่าทันนะ
มันต้องเข้าไว้นั้นอีกนี่นะ
ใช่ต้องเข้าซอยไป
ไม่ทันแน่นอน อ่ะไปฉีดยากัน
ไปตรงอื่นเลยก็ได้เออฉีดยาก่อน
ฉีดยาครับ
หนูฉีดยาค่ะ
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะเป็นค่ะตอนนะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ฉีดยาใช่ไหมครับ
ดูแลสุขภาพด้วยครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ขอบคุณ ครับ
เรียบร้อยครับเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ เอารถซ่อมไม่ติดเหรอ
ซ่อมติดแล้วชนไปแล้วนิดนึง รถยังไม่ได้แต่งก่อไง
พี่นิดแล้ว
รถลิฟต์มันแต่งเกาะ
ฮะ
รถลิฟต์แต่งเกาะไงรถคันนี้ไม่ได้แต่ง
ก่อกี่บาทละสามแสนเหรอ
ติดต่อจากวอล
น่าจะใช่นะพี่
เอ้ยมันมันมันเปลี่ยนราคาถูกลงแล้วนี่
ครับติดต่อจากวอครับ
อะไรอ่ะ
ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ
มือเป็นลูกแท็บล็อกนะครับ คนที่ยังไม่ได้ตั้งปุ่ม
เกมวันนี้สี่นาที
นะครับ
ที่ที่แลนด์อะคาเดมี่
ได้ยินใช่ไหมปกติหรือเปล่า
ได้ยิน
โอเคครับ
แถบล็อกอะไรเหรอคะ
โอ้เด็กอยู่ในวอพี่ ใครปล่อยเด็กใช้วอดำเนี่ย
คืออะไรอ่ะ ว่าดำไหนอ่ะหนูอน
โซไปตอนไหนอ่ะเอ็งเอารถไปใช้กันปะ
เด็กอยู่กับวอดำ
เดี๋ยวพี่ค่อยพาออก
ลายพี่วอดำมันของหน่วยงาน
สี่นาทีเกมวันนี้
อ่ะหนูไม่รู้แล้วหนูเด้ามาอยู่ได้ไงอ่ะ
เด้าเลยเหรอ
แล้วทำไมหนูเด้าวอหน่วยงานได้อ่ะ
ไม่เด้าไม่เด้า
นี่ไงหนูอยู่อยู่เนี่ยหนูมาอยู่ได้ไงอะ
มีเคสเมืองบนครับ
เมื่อวานเห็นว่าระเบิด
ไปรับไหมครับ
ซากุระทำหอหมอ
ฮะ งงว่ะคือ เคสอะไรเมืองบนวะ
ซุ่มฟาร์มเลยวะ
พี่ไปตรงนั้นไปตรงนั้นเห็นไหม
เนี่ยมัน
ตรงไหนที่เอง mark ใช่ป่ะ
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ทอยไม่อยู่
ที่จดเวลาไว้สามสิบสามนาทีไง
พี่ทอยไปนอนไหมคะ
ทอยไม่แล้ว
ไปพักไหมคะพี่ทอย
เดี๋ยวไป
วอหนึ่งเรียกวอสองเรียกกำลังเสริมมาลงแล้ว
ผมเล่นผมเล่นเล่นมุก โอ ซี พี่ เล่นมุกแบบว่าวอดำวอดำเป็นวอหน่วยงาน
ขายอีเทอร์เลทสองหมื่นห้าออก ก็ตอนแรกผมจะขายแต่ผมลืมอันนี้
ในวอลใครอ่ะ
ไม่รู้ ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจค่ะ
เอ้า
โหลวันหนึ่งเรียกว่าสอง
ว่าไงวอสี่เรียกวอหก
อี
ต้นต้น
หวัดดีค่ะพี่แหลม
ไม่ใช่อยากเจอพี่เล็กเว้ย ยี่สิบล้าน
พี่ หนูว่าเราเปลี่ยนไหม
เป็นอะไรครับ
ก็มีคนเล่ามาแต่ไหนไม่รู้
หลวงครับ ในวอลใครครับ ตอบผบหน่อยครับ
แอบอ้างนะผบอ่ะ
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พอพูดแล้ว
ที่ใครพูดในวอ
ว่าไงคะ
หลวงครับ
อ้าวสวัสดีครับ
หวัดดี
หน่วยหน่วยไหนครับเนี่ย
ค่ะ
ผมผมขอโทษครับผมเข้าผิดครับ
อ๋อขอโทษครับ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ก็
ใครรู้บ้างว่าลดเสียงวอทำยังไง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันพี่ มีคนมีมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาไม่รู้ใครอ่ะ
ฮะ ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาใคร
พี่นั่นแหละเด้ามาหนูอยู่ตั้งนานแล้ว หนูดูก่อนดี
เรานี่เสียงใครอ่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงมิเดลมัวค่ะ
เนียวมัว วอนี้เราใช้เหรอ
ใช่ค่ะ
มาถามพวกนั้นแป๊บให้เปลี่ยนเลขคอละ
โซ โซจะทำต่อใช่ปะ
พี่ทอยจะไปพักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปพักแล้วครับ
ฝันดีค่ะ
ครับฝันดีครับหนูสู้ๆนะครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ครับไปครับฝันดีครับน้องเจอกันครับ
ครับ ไม่ชวนเขียวมาคันเดียวกันนะ
เพิ่ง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 
เขียวไม่ยอมมา
เขียวเหรอผิดดูผิดขอโทษครับ
คะ
เขียวเหรอ
เขียวคะ
<laughs>
เลยนะ
อุ้ยพี่ฮะเขียวฮะฮะเขียวฮะ ทำไมเขาไม่ยอมมา
ไม่รู้พี่เขียวเขาเม็ดเยอะ
ไม่ใช่เพราะว่ามีพี่อยู่ว่าเดี๋ยวพี่ไปละ
โอเค
โอเค ปล่อยไว้ไหน
ปล่อยวัด
โอเค มาวัดได้หน่อย
พี่หาวัดใกล้ฉันเร็ว
กำลังจะพูดเลยวัดใกล้ฉัน ไปแล้วดิ
พี่อยู่ไหน
ไหน
ฮะ
มีจุดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ไม่มี มีใจเอาไหม
ทำไมรถเพิ่งซ่อมใกล้พังอีกแล้ว
สามนาที
โรงหนังสามนาที
กี่นาทีนะ
ที่ที่ไวกว่านี้ไหม
ไม่มีค่ะ หนูไม่รู้เลย
เลย